สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าชอบกดไลค์ใช้กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดยันยานกดเยอะๆนะคะต่ายตื่นแตดของเรามาถึงตอนที่เจ็ดแล้วค่ะไหลมาเรื่อยๆถึงตอนที่เจ็ดวันนี้ต่ายตื่นแตดออกมาตอแหล เรื่อง เงินรำแก้บนที่ดิฉันให้ไป ออกมาโกหกหน้าด้านๆ
ถ้ามึงจะยากเย็นขนาดนั้นมึงคืนยอดวิวให้ที่มึงเอ่อ บนไว้ไหม
อันดับแรกนะคะนางตื่นแตดดิฉันไม่ได้บนเกี่ยวกับยอดวิวหรือยอดซับค่ะ ที่พวกคุณลำที่ศาลหลักบ้านน่ะเป็นการบนเกี่ยวกับการขอพินเพราะดิฉัน ขอครั้งแรกไม่ผ่านขอครั้งที่สอง ก็ไม่ผ่าน ครั้งที่สามเนี่ยดิฉันรู้แล้วว่าจะต้องทำอย่างไรบ้างก็มีการ ลบคลิปหลายคลิปไปที่ทาง YouTube ติงมาว่าอันนี้ไม่เป็นการสร้างสรรค์ ก็มั่นใจว่ามันผ่านแน่นอนแหละทีนี้ สองวันก่อนที่จะมีพินมา ดิฉันนึกถึงว่าพวกคุณกำลังสร้างศาลหลักบ้านกันดิฉันต้องการสร้างความขลังให้ สร้าง รายได้ให้กับชาวบ้านก็เลยคิดว่า ถ้าเราบอกว่าเราบนแล้วพอเราผ่านพินแล้วเราก็จะจ้างคนลำแล้วเราก็จะเอาเงินไปสมทบสร้างศาลหลักบ้านก็จะทำให้ศาลหลักบ้านเนี่ยขลังขึ้น แล้วก็ต่อไปก็ถ้ามีใครมาบนบานศาลกล่าวอะไรก็จะมีการเอาคนมาลำกันมันก็เป็นรายได้ให้กับเด็กๆหรือกับชาวบ้านถ้ามีการจ้างรำแก้บนกัน ดิฉันก็เลยบอกไปว่าดิฉันบนเอาไว้อย่างนี้ บอกฟักกิ้งก้อยไปนะคะ ว่าบนเอาไว้ ถ้าได้ผ่านพินเนี่ยก็จะช่วยศาลหลักบ้าน เจ็ดพัน จะโอนเงินหมื่นหนึ่งไปให้ช่วยศาลหลักบ้าน เจ็ดพัน อีก สามพัน จะ ให้จ้างนางรำสามคนจ้างคนละพัน เป็น สามพัน ไปรำแก้บน นี่เป็นต้นเรื่องของการรำแก้บนในครั้งนั้นค่ะ คนที่รู้ดีคุณถามได้แล้วสลิปอยู่ที่ไหน ให้ฟักกิ้งก้อยเอาออกมาค่ะ เพราะว่าเงินนั้นโอนผ่านฟักกิ้งก้อยฟักกิ้งก้อยเป็นคนโอนให้คุณอีกทีหนึ่ง เจ็ดพัน มีการนำไปมอบให้ผู้ใหญ่บ้านมีหลักฐานมีคลิป อีก สามพัน เป็นค่าจ้างนางรำก้อยก็เคยออกมาพูดตอนที่มีประเด็นเรื่องนี้ใหม่ๆดิฉันไม่ได้ทวงเงินอันนั้นคืนแต่ดิฉันทวงว่าพ่อคุณกับน้องชายคุณ รับเงิน ไปคนละพันค่าจ้างรำ แต่ไม่รำถ้าไม่รำเงินนั้นควรจะให้เด็กที่รำเด็กที่รำสามคนควรจะได้คนละพัน ไม่ใช่คนละสามร้อย นี่คือสิ่งที่ดิฉันพูดชัดเจนนะคะพูดกี่ครั้งเหมือนกันทุกครั้งค่ะคุณตื่นแต่
กูรับหาคนลำให้เนี่ยก็บุญของมึงเท่าไหร่แล้ว มึงโอนมาเท่าไหร่ สองพัน ตาไม่ลำก็บอกว่าเออไม่เป็นไรให้ตา กูก็เอาให้ตาแล้วไง
ไม่ใช่ค่ะตรงนี้ผิดทั้งหมดเลยนะคะดิฉันไม่ได้วานคุณให้คุณรับหาคนที่คุยกับอีก้อยก็คือว่า จะจ้างคุณน้องชายคุณแล้วพ่อคุณรำ เพราะดิฉันเห็นว่าตอนนั้นคุณสามคนเป็นตัวละครสำคัญ ถ้าคุณรำมันจะทำให้ มันดูขลังดูขรึมขึ้น ต่อไปถ้าใครมาบนบานศาลหลักบ้าน ก็จะมีการจ้างรำเกิดขึ้นมันก็จะเป็นรายได้ของคนในหมู่บ้านนั้น เหมือนกับการที่ไปรำยุบยุบที่พญานาคกันพวกคุณอาจจะมี เอฟ ซี ที่อยากจะบนบานอะไรกับศาลหลักบ้านกกอกถ้าประสบผลสำเร็จก็จะจ้างคนในหมู่บ้านรำ จุดประสงค์กุศโลบายของดิฉันคือแบบนี้ดิฉันถึงจ้างคุณ พ่อคุณ แล้วก็น้องชายคุณให้รำ ก้อยรู้เรื่องนี้ดี ก้อยโอนเงินไปแล้วก็ชี้แจงอย่างนี้น่าเงินที่โอนน่าจะผ่านเข้าบัญชีคุณ หรือผ่านบัญชีไอ้ไหลดิฉันอันนี้ดิฉันไม่ทราบ แต่เงินของดิฉันโอนให้ก้อยและให้ก้อยจัดการแจกแจงให้ก้อยรู้ดีแล้วก้อยก็เคยพูด สามพัน ค่ะไม่ใช่ สองพัน แล้วการที่คุณบอกว่าพ่อคุณไม่ลำ คุณแจ้งฉันมาแล้วฉันก็บอกเอองั้นเออให้พ่อดิฉันไม่เคยพูดตรงนี้ค่ะ ดิฉันรู้แต่ว่าตาชาญกับ ไอ้ไหลเนี่ยจะไม่ลำฉันบอกกันก็ไม่เป็นไร ไอ้คำว่าไม่เป็นไรนั่นหมายถึงว่าคือเอาใครมารำก็ได้สามคนแต่เงินที่ให้ไปสามพันมันควรจะเป็นเงินของคนที่ไปรำ ไม่ใช่ตาชาญไม่ลำแล้วอมเงินเอาไว้ไอ้ไหลไม่ลำแล้วอมเงินเอาไว้ส่วนคุณไม่ลำคุณเอาเงินของคุณพันหนึ่งไปจ้างเด็กๆอันนั้นไม่ถูกค่ะ ลูกคุณ หลานสะใภ้คุณกับแพรดำควรจะได้คนละหนึ่งพันเพราะฉันจ้างคนลำแก้บนสามคน ระบุไปชัดเจนว่าให้คนละพันทำไมพ่อคุณกับน้องชายคุณถึงอมเงินเอาไว้แล้วตอนที่คุณออกมานั่งตอแหลว่าบอกดิฉันแล้วแล้วดิฉันรับรองว่าให้เอาเงินให้ตาชาญไม่เคยพูดค่ะไม่เคยพูด รู้แต่ว่าตาชาญจะไม่ลำดิฉันบอกแค่ว่าไม่เป็นไรไอ้คำว่าไม่เป็นไรหมายถึงว่างั้นก็หาคนอื่นลำก็ได้แต่เงินที่สั่งจ้างไป ลำคนละพันควรจะให้เด็กไม่ใช่พ่อคุณกับน้องคุณอมเงินไปแดกเบียร์กัน อย่างนั้นไม่ถูกต้องค่ะ
กูก็พูดในคลิปนะ กูก็ให้ตา ตากับยาย พันหนึ่ง แต่มึงอย่าลืมนะว่าคนลำวันนั้นนะกี่คน สามคน ให้สามคน คนละสามร้อย เงินมันเศษอีกร้อยหนึ่งก็ให้พี่เก๋งไป สองคนก็ได้คนละสามร้อยก็หกร้อยกูเจ๋งก็ได้สี่ร้อย อืม มาแล้วมึงอย่ามาต่อความยาวสาวความยืดนะว่าโอ้ยลูกตัวเองได้สี่ร้อย ใช่ค่ะกูให้ลูกกูสี่ร้อยค่ะ เพราะว่าให้เขาไปซื้อขนมกินด้วยกันค่ะอีกร้อยหนึ่งอ่ะ
แต่เด็กควรจะได้คนละพัน ในเมื่อฉันส่งเงินไปให้สามพัน ให้ นางรำสามคนสั่งไปว่าคนละหนึ่งพันทำไมเด็กถึงได้แค่คนละ สามร้อยและก็เจ๋งได้สี่ร้อย เด็กทั้งสามคนควรจะได้สามพันได้คนละพันนี่คือสิ่งที่ดิฉันพูดแต่คุณไม่พยายามจะเข้าใจพยายามจะบิดเบือนทำไมพ่อคุณกับน้องชายคุณ ถึงรับเงินรำแต่ไม่รำแล้วกำเงินเอาไว้ถ้าเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์สุจริตจริงเงินรำอันนั้นควรจะให้เด็กในเมื่อคุณไม่รำคุณก็ควรจะเอาเงินที่ฉันจ้างคุณรำเอาไปให้เด็กที่รำแทนคุณ อันนี้เข้าใจกันไหมคะ ไปถามอีก้อยซิเข้าใจไหม ตอนที่ก้อยบอกว่าเด็กได้เงินรำจากเงินของคุณหนึ่งพันดิฉันก็ยังงงๆอยู่เลยว่าเอาแล้วทำไมไอ้แก่คนหนึ่ง กับไอ้หนุ่มคนหนึ่งเสือกเอาเงินพันนั้นไปแต่ไม่รำแทนที่จะเอาไปให้เด็ก เด็กควรจะได้คนละพันค่ะนี่คือสิ่งที่ดิฉันพูดเพราะดิฉันจ้างคนรำสามคน สั่งจ่ายให้คนละหนึ่งพันทำไมเด็กถึงได้แค่สามร้อย นี่คือสิ่งที่ดิฉันถาม ตื่นแตกเข้าใจไหมคะมีสมองคิดไหมคะ คิดสิ ว่าทำไมคุณได้ไปหนึ่งพันคุณต้องเอาเงินหนึ่งพันของคุณเนี่ยไปจ้างคนอื่นรำแต่พ่อคุณกับน้องคุณอมเงินหนึ่งพันเอาไว้คิดสิ ที่ฉันพูดถูกไหม
มึงไปดูในคลิปนะ แม่ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะมึงชี้แจงได้ไหมล่ะของมึงอะของกูนะมีคลิปนะ แล้วของมึงอะ ยินดีเขาเรียกว่าอะไรอะ ถ้าใครอยากร่วมทำบุญ ก็ร่วมได้สมทบกันทำบุญของมึงอะ ที่มึงโอนมาเท่าไหร่อะ เงินมึง มันใช่สามหมื่นจริงๆไหมเงินของเงินส่วนตัวของมึงอะมันใช่ของมึงจริงๆไหม อันนี้กูอยากรู้ชี้แจงหน่อยเอาสลิปหน่อย โชว์หน่อยสิ อยากจะรู้จักอยากจะรู้จังของคนอื่น เออ เอามาโชว์หน่อยสิสลิปที่เพื่อนๆ ของมึงโอนมา โชว์หน่อย
<laughs> คุณพูดถึงเงินสามหมื่นเงินอะไรคะ เงินที่ดิฉันส่งไปให้สาวิตรี ช่วยแก้บนให้น่ะเหรอ เงินทำบุญอันนั้นน่ะเหรอคะอันนั้นไม่ใช่เงินทำบุญนะคะแต่เป็นเงินแก้บนดิฉันบนไว้ว่าจะทำบุญ ดิฉันก็ส่งเงินไปให้สาวิตรีไปแก้บนให้ด้วยการทำบุญแทนเป็นสะพานบุญและไม่ใช่สามหมื่นค่ะทั้งหมดหกหมื่นทำไมดิฉันจะต้องเอาคลิปมาชี้แจงเอาสลิปมาชี้แจงคุณคุณเป็นใครคะตื่นแตก น้องชายคุณเวลาไปทำบุญเอาของไปเข้าวัดเอาไปเอาหน้าเอาตาเอาสลิปมาให้ดูไหมว่าไปได้เงินจาก เอฟ ซี ให้ไปซื้อเครื่องเสียงเท่าไหร่และไปซื้อเครื่องเสียงไม่กี่ตังค์ได้เอาสลิปมาแจกแจงไหมคะ เคยไหม แม่เอามาดูหน่อยสิเสือกอะไรด้วยคุณเป็นใครคุณมีความสำคัญอะไรแต่ดิฉันเอาสลิปมาให้ดูได้ค่ะแต่มันขนาดเล็กนะ และมันไม่ใช่สามหมื่นค่ะ ดิฉันโอนพี่สาวดิฉันก้อยน่าจะรู้ดีเพราะก้อย เวลาก้อยรับเงินจากดิฉันก็จะรับเงินจากพี่สาวที่โอนให้ ผ่านที่เคาน์เตอร์ธนาคารจะเป็นสลิปแบบนี้ไปถามก้อยก้อยรู้ดีค่ะเวลาที่ฉันโอนเงินให้เขาฝากเขาไว้เนี่ย โอนผ่านใครโอนผ่านพี่สาวดิฉันเรื่องนี้ก้อยรู้ดีที่สุดแต่ยังให้คุณออกมานั่งด่าสวน เพราะโกรธ เพราะโกรธที่ถูกแฉ ว่าเอาเงินบำนาญผัวมาบำรุงบำเรอหนุ่ม คุณเคยโชว์สลิปไหม เวลาได้เงินค่ากินหมูกระทะค่ากินอะไรพวกนี้มาเนี่ย เคยโชว์สลิปไหมว่าเออเขาโอนมาเท่านี้จริงซื้อหมูกระทะไปเท่าไหร่เหลือเก็บไว้เท่าไหร่ เคยหรือเปล่า ก็ไม่เคยเงินที่ เอฟ ซี โอนมาให้ซื้อเบียร์กินเท่าไหร่ เปิดเผยบ้างสิทุกคนก็อยากรู้ แต่นี่ค่ะเดี๋ยวไปดูภาพรำวันนั้นมีรำสามคน และไอ้เรื่องโอนเงินน่ะมันโอนไปรอบเดียวหนึ่งหมื่นบาท ดิฉันสั่งให้จัดการว่า เจ็ดพัน เป็นศาลหลักบ้าน สามพัน เป็นค่าจ้างนางรำสามคนคนละหนึ่งพัน ก้อยรู้ดี ก้อยมีสลิปก้อยเองก็เคยออกมาพูดว่าคราวนั้นเนี่ยโอนมาหมื่นหนึ่งแล้วแยกเป็นเงินอะไรยังไงก้อยก็เพิ่งออกมาพูด ออกมาพูดอีกทีสิก้อยอย่าหลบหลังอีตื่นแตกกล้าๆหน่อยก้อย อย่าบอกว่าไม่มีช่องโต้ตอบไม่ได้ ก็นี่ไง ทำคลิปเองแล้วก็เอาให้อีตื่นแตกมาเปิดก็ได้คุณก็ถ่ายคลิปเป็นไม่ใช่เหรอ ในช่องคุณช่องแมวตาบอดยังมีรูปเงินคลิปแมวตาบอดของคุณอยู่เลยทำคลิปสิแล้วก็ให้พวกนี้มาเปิด ได้มาชี้แจงสิว่าจริงไหมที่ฉันพูดกับที่อีตื่นแตกพูดเนี่ยตกลงมันเป็นยังไงมายืนยันสิก้อยกล้าหรือเปล่าอย่าหัวหดนะก้อย อ่ะเดี๋ยวให้ดูสลิปค่ะ มันอาจจะเล็กไปหน่อยนะคะเพราะว่า อันนี้มันนานมาแล้ว ที่ โอนไปให้สาวิตรีช่วยแก้บนให้แก้บนด้วยการไปทำบุญดิฉันบนไว้สองครั้งครั้งแรกบนกับไอจิตหงุดหงูว่าจะจ้างนางรำแปดสิบแปดคนแล้วดิฉันก็เบี้ยวไอจิตหงุดหงู โดยที่คิดว่าค่านางรำแปดสิบแปดคนมันจะคงประมาณ สามหมื่น ก็เลยบอกไว้ว่า สามหมื่น เนี่ย เอาไว้ให้ทำบุญอะไรก็ได้แล้วแต่ จะเห็นสมควรกัน อีก สามหมื่น ดิฉันก็บอกว่าจะทำบุญกับวัดบ้านกกอก ที่โอนไปทั้งหมดก็จึงเป็น หกหมื่น ดิฉันบนไว้สองครั้งนะคะ ในเรื่อง คำหลังคำพิพากษาเนี่ย สาวิตรีก็ได้ไปทำบุญ วัดบ้านกกอก หมื่นห้า แล้วก็สำนักสงฆ์ภูหลวงอีก หมื่นห้า นี่เป็นสิ่งที่ดิฉันคิดไปถึงเพราะตอนบนคิดว่ามีแต่วัด เอ่อถ้ำภูผาแอกอย่างเดียวลืมไม่ถึงสำนักสงฆ์สาวิตรีก็ได้แบ่งเป็นครึ่งครึ่งแบ่งสองทั้งสองวัดนะคะ หมื่นห้า ส่วน สามหมื่นเนี่ยดิฉันบอกว่าขอให้กับกองทุนหมู่บ้านคือทางฝ่ายปกครองจะเอาไปทำอะไรก็ได้เพื่อเป็นการพัฒนาหมู่บ้าน หนึ่งหมื่น ที่เหลืออีก สองหมื่น ให้สาวิตรีไว้ทำบุญตาม ที่ประสงค์จะประสงค์จะทำบุญอะไรยังไงเพื่อน้องชมพู่เอาตรงนี้ไปใช้ได้เลย ก็มีการเอาไปมอบให้ทางหมู่บ้านหมื่นหนึ่งแล้วก็ มีห้าพันเอาไปเหมาร้านก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงชาวบ้านกวนบุญ ที่เคยมาช่วยหาน้องชมพู่กันตามภาพตามคลิปที่เราได้เห็น เงินก็ยังมีเหลืออยู่ซึ่งสาวิตรีก็เคยบอกว่าตอนที่ทำบุญหมู่บ้านสาวิตรีก็ใช้เงินเนี้ยเป็นค่าน้ำมันรถในการไปขนน้ำในการไปนู่นนั่นนี่ก็เป็นการทำบุญซึ่งดิฉันบอกกับสาวิตรีว่าจะใช้ทำอะไรแล้วแต่เลยแล้วแต่จะเห็นสมควรดิฉันไม่ได้กำหนดไอ้ที่กำหนดไปบอกไปแล้ว ที่เหลือก็ให้สาวิตรีใช้ได้ตามชอบใจอันนี้คือสลิปที่โอนคุณจะเห็นว่าเป็นไม่ได้เป็นสลิปแบบที่เราเคยเห็นเห็นกันเพราะว่าดิฉันพูดเสมอว่าพี่สาวทำธุรกรรม ไม่ยอมทำธุรกรรมทางออนไลน์ เพราะกลัวนู่นกลัวนี่เขาจะทำธุรกรรมไปที่เคาน์เตอร์โดยตรง ก็จะเห็นเป็นสลิปอย่างนี้ทุกครั้งก้อยจะคุ้นชินดีกับสลิปแบบนี้ที่เวลาพี่สาวโอนเงินไปให้เขาก็จะถ่ายรูปมา พี่สาวดิฉันเนี่ย ถ่ายรูปกับมือถือก็ไม่เป็น บางทีเขาก็จะไลน์มาบอกว่าโอนเงินแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวสลิปจะต้องรอให้หลาน กลับจากที่ทำงานมาถ่ายรูปให้ ก้อยจะรู้ตรงนี้ดีค่ะ เพราะฉะนั้นดิฉันพูดกี่ครั้งก็เหมือนกันทุกครั้ง เงินที่โอนไปคุณอยากเห็นสลิปนี่ค่ะสลิปอย่าบอกอีกนะว่าแล้วมึงให้คนอื่นแอบโอนเข้าบัญชีนี้อะไรอย่างนี้หรือเปล่า ไม่มีค่ะไม่มี บัญชีนี้ตัวดิฉันเองยังจำเลขบัญชงบัญชีอะไรไม่ได้เพราะเป็นบัญชีของพี่สาวแต่ถือเงินของดิฉันไว้ เพราะฉะนั้นใครจะเชื่อตื่นแตกหรือจะเชื่อดิฉันแล้วแต่เลยนะคะแต่อธิบายหลายรอบแล้วดิฉันไม่ได้มาทวงเงินค่านางรำแต่ทวงถามความถูกต้องว่าสิ่งที่พ่อกับน้องชายคุณทำมันถูกต้องแล้วเหรอโดยเฉพาะอย่างยิ่งพ่อคุณ ตัวน้องชายคุณเล่าเองว่าที่ต้อง ออกจากการเป็นผู้ใหญ่บ้านเพราะมีปัญหาเรื่องเงินกองทุนหมู่บ้านจะโดนซักฟอกก็เลยต้องลาออกไม่ต่างกันเลยกับตานิ่มจริงหรือเปล่า เดี๋ยวภาพถัดไปจะเป็นภาพของนางรำค่ะไปดูกัน นี่ค่ะคือเด็กที่รำสามคนคนหนึ่งคือแพรดำนะคะ แล้วก็ก้วยเจ๋งลูกของตื่นแตก แล้วคนที่ดูเป็นผู้ใหญ่หน่อยดูเหมือนจะชื่อน้องยุ้ยเป็นหลานสะใภ้ของตื่นแตก ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ก้อยบอกเล่ามา ตอนที่รำน่ะศาลหลักบ้านเริ่มสร้างกันและมีถมที่มีตั้งเสาแล้วนะคะระหว่างที่รำอยู่ถ้าทางด้านหน้าเห็นภาพด้านหน้าถ้าไปดูคลิปจะเห็นภาพด้านหน้าว่าคนงานก็กำลังสร้างเตรียมก่อสร้างอยู่นะคะวันนั้นมีคนไปถ่ายคลิปก็มีตาชาญ ตื่นแตก แล้วก็ยายจำลองค่ะ ยังมีการลำหลายรอบเพราะยายจำลองยังได้คลิปไม่ถึงแปดนาทีก็มีการลำต่อกันถ้าไปดูจะเห็นชัดค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ฉันพูดถูกต้องไหมคะ ดิฉันส่งเงินไปให้ สามพัน บอกว่าเป็นค่าจ้างนางรำสามคนคนละหนึ่งพันแต่ทำไมเด็กสามคนนี้ ได้แค่สามร้อย สามร้อยและสี่ร้อย ทำไมรวมเบ็ดเสร็จแล้วแค่พันเดียวที่ไปจ้างอีกสองพันอยู่ไหนนี่คือสิ่งที่ดิฉันทวงถามค่ะ และที่วันนี้ชีวิตครอบครัวพวกคุณตกต่ำอาจจะเป็นเพราะพวกคุณอมแม้กระทั่งเงินลำของเด็ก อมเงินค่าลำของเด็กไปแดกเบียร์กันชีวิตถึงตกต่ำทั้งโคตรเหง้าศักราช